สวัสดีครับพบกับผมกุ๊กศรีนะครับวันนี้ผมกุ๊กศรีจะมาบอกสูตรผัดไทยนะครับเส้นเล็กผัดไทยนะครับ มาดูนะครับว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างหลักๆเราจะมาเคี่ยวน้ำ ซอสผัดไทยก่อนนะครับก็จะมีน้ำมะขามเปียกนะครับ เหมาะสำหรับเส้นหนึ่งกิโลนะครับมีน้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำปลานะครับ เรา ผัดเส้น หนึ่งกิโลก็ใช้ประมาณน้ำตาล มะขามเปียกครึ่งกิโลผัดไทยก็วันนี้เป็นผัดไทยหมูสับนะครับนี่ครับหมูสับ นะครับไม่ใช่ผัดไทยกุ้งสดนะครับหมูสับ นี่ก็เป็นกุ้ยช่ายนะครับอันนี้ก็เป็นเต้าหู้แข็ง ตั้งชายกุ้งแห้งถั่วงอกหัวปลีนะครับไข่ไก่ไข่เค็มนะครับสูตรเด็ดเคล็ดลับของผมมีไข่เค็มผสมด้วยนะครับมะนาวนะครับนี่คือวัตถุดิบของ ผัดไทยนะครับไปเราไปดูวิธีการทำน้ำตอนนี้เรามาทำน้ำซอสนะครับนี่น้ำมะขามเปียกนะครับชั่งตักตวง นะครับใส่เข้าไปแล้ว ตามด้วยน้ำปลาอย่างดีนะครับ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ เคี่ยวส่วนผสมส่วนนี้เข้าไปอย่างน้อย ยี่สิบนาทีนะครับ แล้วค่อยมา ดูวิธีขั้นตอนการผัดไทยกันอีกทีนะครับ คนนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับตอนนี้ก็เคี่ยวน้ำซอสผัดไทยมาได้ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับคอยช้อนฟองส่วนตัวนี้ออกทิ้งนะครับ จะเหนียวเหนียวหน่อยไฟอ่อนๆนะครับไฟประมาณนี้นะครับ ผมชิมรสแล้วครับมีรส หวานนำเปรี้ยวเค็มนะครับสามรสนะครับ อร่อยอร่อยมากนะครับเสร็จแล้วปิดไฟพักไว้เดี๋ยวมาผัด มาดูวิธีการผัดเส้นกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นหมูสับนะครับต้องนำมาลวนก่อนนะครับจัดการกับวัตถุดิบก่อน ลวนหมูสุกแล้วก็พักไว้นะครับ ครับนี่ก็เป็นกากหมูนะครับเราก็นำไปคลุกกับเกลือนิดหน่อยนะครับให้มีรสชาติเค็ม เวลาไปกินไปทานกับผัดไทยก็จะมีอรรถรสที่ อร่อยอร่อยนะครับครับ ตักกากหมูออกแล้วก็นำเต้าหู้มาทอดนะครับ นี่คือเต้าหู้นะครับ จัดการกับวัตถุดิบ นะครับหอมแดงก็จะใส่แป้งทอดกรอบลงไป ขยำนะครับ เพื่อทำให้หอมแดงที่เขา มีความชื้นมีน้ำอยู่ คายความชื้นออกมานะครับทำให้หอมแดงกรอบนานนะครับ เบาไฟนิดหน่อยครับนำไปทอดเลยนะครับ ครับมาถึงขั้นตอนการผัดเส้นผัดไทยนะครับตอนนี้ผมจะใส่น้ำมัน
หนัก หนักค่ะอาจารย์ หนักหนักค่ะอาจารย์
หมูที่เราเจียวกากเมื่อกี้นะครับลงไป
ผู้สีเขาให้ถ่าย
เพิ่มความหอมนะครับ
YouTube ให้เขาจะทำผัดไทยพอดีลูกค้าสั่งค่ะอาจารย์
ก็จะใส่ ตั้งฉ่ายลงไปนะครับ เคี่ยว ให้หอมนะครับ ตั้งฉ่ายหอมได้ที่แล้วก็จะใส่กุ้งแห้งนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยเต้าหู้ที่เรานำไปทอดก่อนนะครับลงไป หอมได้ที่ก็จะใส่เส้นนะครับ ใส่เส้นก็จะใส่น้ำซุปนะครับลงไป น้ำซุปที่ใส่ไปสองถ้วยนะครับต่อเส้นหนึ่งกิโลนะครับ เป็นไงครับไม่ทันไรสีสันเริ่มสวยงามน่ากินน่ารับประทานแล้วนะครับ ผัดไปเรื่อยๆจนเส้นนุ่มนะครับแล้วค่อยมา ใส่น้ำซอสกันนะครับ ครับตอนนี้ก็จะคอยใส่น้ำซอสนะครับ เส้นหนึ่งกิโลก็ ใส่ไปสองกระบวยก่อนนะครับคอย ใส่ไปคนไปคนไปก่อนนะครับ ก็จะเติมด้วย กุ้ยช่ายถั่วงอกนะครับลงไป ผัดจนผัก สลบได้ที่นะครับ ครับตอนนี้ก็จะใส่หมูสับนะครับหมูสับที่เรารวนให้สุกเรียบร้อยนะครับลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากับ ส่วนประกอบของผัดไทยเรานี่นะครับ เป็นผัดไทยหมูสับนะครับใครที่ไม่กินอาหารทะเลหรือกินอาหารทะเลแล้วแพ้นะครับเราก็มีผัดไทยหมูสับ นะครับ ลองไปทำกินทำขายกันดูนะครับสูตรเด็ดเคล็ดลับนี้นะครับ ปิดไฟไว้เราไปจัดการกับไข่นะครับ จากนั้นก็นำไข่เค็มนะครับลงไปคั่วนะครับให้หอมนะครับ วิธี ทำปริมาณเยอะๆใหญ่ๆเราต้องจัดการกับวัตถุดิบก่อนนะครับเพื่อง่ายสะดวกรวดเร็ว นะครับ ไข่เค็มจะไปเกาะติดเส้นจะทำให้มีเสน่ห์ในการกินการทานนะครับ ไข่เค็มเรียบร้อยเราก็จะใส่ไข่สดนะไข่ไก่ลงไปนะครับ ครับตอนนี้ไข่ก็ แห้งหวดได้ที่แล้วนะครับก็จะนำไข่ตรงนี้มาใส่ที่ผัดไทยนี่นะครับนี่นะครับ เราผัดให้เข้ากันอีกทีนะครับ วิธีผัดเยอะๆใหญ่ๆนี่มันต้อง รู้จักจัดการกับวัตถุดิบก่อนครับ เป็นอย่างเป็นอย่างนะครับ ครับผัดได้ที่เป็นไงครับสวยงามนะครับนี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนนะครับ ร้อนครับร้อน ชิมดูนะครับ อร่อยมากครับมีความหวานเปรี้ยวเค็มหอมครับอร่อยมากเดี๋ยวขออนุญาตตักใส่กล่องเพื่อนำไปส่งลูกค้านะครับอันนี้เป็นการทำจริงๆขายจริงๆนะครับแล้วมาบอกสูตรให้ทุกท่านได้นำไปทำกินทำขายกันดูนะครับ ยังไงก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ต่อไปนะครับ ลองเข้ามากดติดตาม ช่องครัวกุ๊กศรีทำกินได้ทำขายรวยนะครับท่านจะได้รู้เมนูสูตรอาหารต่างๆทุกวัน ครับตอนนี้ก็จะตักผัดไทยใส่ห่อเพื่อจะนำไป ส่งลูกค้านะครับ กล่องใหญ่ๆนะครับอ๋อผิดด้านครับตรงนี้ครับ ทำกินทำขายจริงๆนะครับ ไม่อร่อยเขาคงไม่ซื้อนะครับเข้ามาดูกันนะครับอร่อยร้อยเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยนะ ครับตอนนี้ก็นำผัดไทยใส่กล่องใส่ห่อเรียบร้อยนะครับโรย ด้วย กากหมูนะครับ โรยด้วยกากหมูจากนั้นก็โรยด้วย หอมแดงที่เราทอดเราเจียวไว้นะครับ เป็นไงครับน่ากินน่ารับประทานนะครับ เรียบร้อยครับนำไปส่งลูกค้าได้เลยนะครับนี่ทำขายทำ ขายจริงๆนะครับ ครับผัดไทยก็ใส่ห่อ ใส่กล่องเพื่อจะนำไปส่งลูกค้าเป็นกล่องใหญ่นะครับนี่ครับกล่องใหญ่นะครับ นี่ทำ ส่วนทำ on top ด้วย มะนาวนะครับ ถั่วงอก ปลีนะครับ อันนี้อะไรฮะจำไม่ได้ <laughs> กุ้ยช่ายนะครับ <laughs> ลืม กุ้ยช่ายนี่คือกินแก้มกับผัดไทยนะครับ ส่วนเครื่องปรุงก็ตามนั้นนะครับแล้วแต่ชอบมี ถั่วลิสงพริกป่นน้ำตาลทรายนะครับแล้วแต่ชอบก็เรียบร้อยครับ ง่ายๆครับง่ายๆ